สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตร ปักหลัก 10 บน 2 สูตร แล้วก็พร้อมเทียบชนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าในงวดนี้งวดวันที่ 2 มกราคม 2567 นี้ จะได้ที่ ตัวเลขอะไรเนาะสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม เราก็จะใช้ 2 สูตรเหมือนเดิม แล้วก็ทำการเทียบชน มีสถิติการเข้ามาแล้วทั้งหมด 8 งวดเนาะ8 งวด งวดแรก สูตร 1 สูตร 2 เทียบชน ได้เลข 0 ตัวเดียวก็เข้าที่ หลัก 10 บน งวดที่ 2 ชน 8 กับ 6 เข้าที่ 6 งวดที่ 3 ชนที่เลข 6 ตัวเดียวเข้าที่เลข 6 งวดที่ 4 ชนเลข 6 ตัวเดียวเข้าที่เลข 6 งวดที่ 5 ชนเลข 4 ตัวเดียวเข้าที่เลข 4 งวดที่ 6 ชนเลข 2 ตัวเดียวเข้าที่เลข 2 งวดที่ 7 ชนเลข 4 ตัวเดียวเข้าที่เลข 4แล้วก็งวดล่าสุดชนที่ 8 กับ 6 ก็เข้าที่ เลข 6 ในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรปักหลัก 10 บนที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ สำหรับในงวดนี้ท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเราปรับเปลี่ยนกัน ลงตัวเลข หรือลงสูตรต่างๆเนาะ ก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นการลงในสูตร 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหรือ 3 ตัวบนอะไรประมาณนี้ แต่เนื่องด้วย เรา เปลี่ยนใหม่ คัดสูตรที่เข้าเนาะแล้วก็น่าจะเป็น สูตรที่ มีการเข้ามานาน เข้ามาหลายงวดแล้วก็ นำมาทำ แยกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ จะทำเป็นชุดสรุปให้อีกทีหนึ่งสำหรับในคลิปนี้ ก็จะเป็นชุดปักหลัก 10 บน ก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก 606 เนาะสูตรนี้ที่เป็นสูตรใหม่เราก็จะเริ่มทำให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันตั้งแต่ในงวดแรกที่เริ่มเข้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมมาดูคำเตือนของ ทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูในสูตรคิดคำนวณกันตั้งแต่ที่เริ่มเข้า งวดแรก ใน สูตรแรกท่านผู้ชมสูตรแรกมาดูสูตรแรกกันก่อน จะทำเป็นสูตรที่1สูตรที่2แล้วก็เทียบชนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย สูตรแรกสูตรดั้งเดิมท่านผู้ชม จะเป็นตำแหน่ง หลักพัน หลักพันก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้2ครั้ง บวกกัน ก็จะเป็น5บวก5ได้10เมื่อได้ผลลัพธ์ตัวที่1เราก็จะใช้ตัวนี้ บวกกันอีก2ครั้งเหมือนเดิม ยังไง0บวก0ก็ยังไงก็ได้0อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่1ต่อมาในสูตรที่2ก็คล้ายกันกับสูตรที่1ท่านผู้ชมใช้ตำแหน่งเดียวกันเลยหลักพัน2ครั้งเหมือนกัน ก็จะเป็น5บวก5ได้10ก็เป็น0ต่อมาในสูตรนี้ก็จะบวกด้วย8คงที่0บวก8ก็จะได้8ถ้าเทียบชนใน งวดนี้แล้วก็จะชนไปที่เลข0ตัวเดียว ปรากฏว่าผลรางวัลออกที่606เลข0ที่ชนตรงนี้ท่านผู้ชม เข้าที่ หลัก10บน ต่อมามาดูในงวดที่2 9บวก9ได้18 8บวก8ได้16ก็เป็น6สูตรที่2 9บวก9ได้18 9บวก8ได้17เทียบชนได้9บวก8ได้16เดี๋ยวนะ9บวก8ได้16ไม่ใช่17ก็เทียบชนในสูตรนี้ได้ที่เลข6ผลรางวัลออกที่6 6 2เลข6เข้าหลัก10บนอีกเป็นงวดที่2ต่อมาในงวดที่3 8บวก8ได้16เป็น6 6บวก6ได้12ต่อมาในสูตรที่2 8บวก8ได้16 6บวก8ได้14เทียบชนในงวดนี้ชนที่เลข6ตัวเดียว ผลรางวัลออก6 6 5 เลข 6 เข้าที่หลัก 10 บนเป็นงวดที่ 3 ต่อมา งวดถัดมา8บวก8ได้ 16 6บวก6ได้ 12สูตรที่ 2 ก็8บวก8ได้ 16 6บวก8ได้ 14 เทียบชนในงวดนี้ก็ชนไปที่เลข 6 อีกเหมือนเดิม ผลรางวัลออก 9 6 2 เลข 6 เข้าที่หลัก 10 บน เป็นงวดที่ 4 ต่อมางวดนี้2บวก2เท่ากับ 4 4บวก4เท่ากับ 8 งวด สูตรที่ 2 4บวก2บวก2เท่ากับ 4 4บวก8เท่ากับ 12 เทียบชนในงวดนี้ชนไปที่เลข 4 ผลรางวัลออก 0 4 4 เลข 4 เข้าที่ หลัก 10 บน เป็นงวดที่ 5 ในงวดต่อมา6บวก6เท่ากับ 12 ก็เป็น 2 2บวก2เท่ากับ 4 สูตรที่ 2 6บวก6เท่ากับ 12 2บวก8เท่ากับ 10 ก็เป็น 0 เทียบชนในงวดนี้ชนไปที่เลข 2 ผลรางวัลออก 2 2 1 เลข 2 เข้าที่หลัก 10 บน เป็นงวดที่ 6 ต่อมาในงวดนี้7บวก7เท่ากับ 14 4บวก4เท่ากับ 8 งวดที่ 2สูตรที่ 2 7บวก7เท่ากับ 14 ก็เป็น 4 4บวก8เท่ากับ 12 เทียบชนในงวดนี้ก็ชนไปที่เลข 4 ผลรางวัลออก 8 4 3 เลข 4 ก็ เข้า เป็นงวดที่ 7 แล้วก็งวดล่าสุด9บวก9เท่ากับ 18 8บวก8เท่ากับ 16 ก็เป็น 6 สูตรที่ 2 9บวก9เท่ากับ 18 8บวก8เท่ากับ 16 ในงวดล่าสุดก็ชน ไปที่เลข 8 แล้วก็เลข 6 2 ตัว ผลรางวัลออก863เข้าที่เลข6ในหลัก10บนในงวดนี้เป็น8งวด ก็มาดูในงวดล่าสุดกันท่านผู้ชมในงวดวันที่2มกราว่าจะได้หลัก10บนที่เลขอะไร หลักพันเหมือนเดิม2ครั้งก็จะเป็น7บวก7เท่ากับ14 4บวก4เท่ากับ8สูตรแรกทำได้4กับ8สูตรที่2ก็7บวก7เท่ากับ14 4บวก8เท่ากับ12ก็เท่ากับในงวดนี้ชนไปที่เลข4ตัวเดียว ในงวดวันที่2มกราคม เดี๋ยวเราก็จะมาลงในสูตรตรงนี้กัน ในสูตรแรก ชน สูตรแรกได้4กับ8นี้ก็จะเป็นงวดที่9 4กับ8แล้วก็งวดนี้สูตรที่2ทำได้4กับ2ถ้าเทียบชนในงวดนี้ ชนไปที่ เลข4ตัวเดียว ในสูตรปักหลัก10บนงวดนี้ งวดวันที่2มกราคม2568ท่านผู้ชม ก็มาดูกันว่า เลข4จะมีมาให้เห็นใน หลัก10บนในงวดนี้หรือไม่จะเข้าต่อเป็นงวดที่9หรือไม่เนาะก็ไปดูกัน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ